สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเวทีท้องถิ่นค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ จากกรณีที่เกิดปัญหาข้อพิพาทบนที่ดินของรัฐนะคะ อยู่ที่บริเวณริมทะเลสาบสงขลา ที่บ้านโคกไร่ หมู่ แปด ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา เนื่องจากว่ามีชาวบ้านจากต่างพื้นที่เข้ามาบุกรุก เข้ามาจับจองพื้นที่บนที่ดินดังกล่าว และก็มีแนวโน้มเพิ่มจำนวนมากขึ้นล่าสุดหลังจากที่หน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการจัดระเบียบ โดยมีการเข้าไปขุดลอกคูบริเวณที่ดินของรัฐ ซึ่งมีเนื้อที่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ ก็ทำให้ชาวบ้านโคกไร่อำเภอเมืองสงขลา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนต่างพื้นที่ที่เข้าไปทำการบุกรุก เกรงนะคะว่าจะถูกไล่ที่หรือว่าเวนคืน ก็เลยมีการรวมตัวชุมนุมกัน เพื่อต้องการเรียกร้องความชัดเจนในการจัดระเบียบของภาครัฐ โดยมีแกนนำคนหนึ่งยืนยันค่ะว่ารัฐบาลต้องช่วยเหลือชาวบ้าน เพราะชาวบ้านไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีที่ทำกินแล้ว การรวมตัวกันของชาวบ้าน ชาวบ้านเขาบอกว่าก็เพียงเพื่อต้องการความชัดเจนในทุกๆเรื่อง เพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านไม่เคยทราบถึงนโยบาย หรือโครงการต่างๆที่ทางภาครัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้เลย ขณะที่เจ้าหน้าที่จากภาครัฐเอง ซึ่งมาจากหลายหน่วยงานก็มีการขึ้นชี้แจงพูดคุยกับชาวบ้านนะคะ บอกว่าการดำเนินการขุดคูหรือปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกเพิ่มเติมมากกว่านี้ ซึ่งวันนี้ได้ให้ชาวบ้านลงลายมือชื่อที่มีบ้านและทรัพย์สินอยู่บนที่ดินผืนนี้ไว้เป็นหลักฐานแล้ว และข้อเรียกร้องของชาวบ้านทั้งหมดก็จะนำเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดการประชุมในรายละเอียดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อกันด้วยปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าแผ่นดินร้อนในบ้านที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งวันนี้ทางในอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายคุณสุทธิรักษ์รักเจริญก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังดังกล่าว ไปตรวจสอบค่ะสำหรับปรากฏการณ์แผ่นดินร้อน คือบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสอง หลังนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลหนองแรด อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย เป็นบ้านของนายสว่างสิริอาจอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่ด้วยกัน สาม คนในบ้านหลังดังกล่าว จากการตรวจสอบนะคะ โดยเฉพาะภายในห้องนอนกลางบ้านบริเวณพื้นเนี่ยซึ่งปูด้วยกระเบื้องเนี่ยปรากฏว่าไปจับดูร้อนจนไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ ไปตรวจวัดอุณหภูมิก็พบว่าพื้นมีความร้อนสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ก็เลยมีการแจ้งเตือนให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านทั้งหมดเนี่ยขนทรัพย์สินออกจากบ้านไปก่อน แล้วก็ให้ไปนอนค้างที่บ้านญาติที่อยู่ใกล้เคียงชั่วคราว รอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก่อน เพราะไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยนะคะ ว่าบริเวณชั้นใต้ดินเนี่ยมีอะไร จึงทำให้ดินเนี่ยร้อนจนสามารถทำให้ไข่ไก่เนี่ยสุกขึ้นมาได้ สอบถามทางคุณสว่างเจ้าของบ้านก็เล่าบอกว่าดินที่ร้อนแบบนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นมาได้สี่วัน เนื่องจากพบว่าพื้นภายในห้องร้อนจนไม่สามารถที่จะนอนอาศัยได้ก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านก่อนให้มาช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ขุดดินที่อยู่ข้างห้องปรากฏว่าก็ไม่พบอะไรแต่ว่าดินที่ขุดขึ้นมาก็ร้อนผิดปกติเหมือนกันทางนายอำเภอเทิงนะคะล่าสุดได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วให้มาตรวจสอบว่ามีไฟฟ้ารั่วหรือเปล่าเพราะว่าสาเหตุก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารั่วก็ได้แต่พอเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามาตรวจสอบก็แจ้งว่าระบบไฟฟ้าในบ้านทั้งสองหลังที่อยู่ใกล้กันปรากฏว่าเป็นปกติทุกอย่างไม่มีกระแสไฟฟ้ารั่วลงดินเลยนายอำเภอนะคะก็เลยประสานไปยังกรมทรัพยากรธรณีให้เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณีลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วค่ะ เรื่องราวนี้นะคะเราจะไปสอบถามเพิ่มเติมค่ะกับท่านนายอำเภอเทิงคุณสุทธิรักษ์รักเจริญตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะนายอำเภอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเห็นบอกว่าล่าสุดช่วงบ่ายเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรธรณีไปตรวจสอบแล้วได้ผลหรือยังคะ
เอ่อตอนบ่ายสองโมงนะฮะทางเจ้าที่ทรัพยากรธรณีเขตลำปางนะครับ
ค่ะ
ได้ได้มาที่บ้านหลังดังกล่าวแล้วซึ่งผมก็อยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็จากการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วไฟฟ้ามาร่วมด้วย
อืม
เราก็พบไปจุดที่ไฟรั่วจริงๆเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณ ห้องน้ำด้านหลังบ้านที่เป็นจุดต่อเติมใหม่
อืมค่ะ
โดย โดยสายไฟสายทองแดงเนี่ยไปแตะกับ เส้นลวดที่ยึดกับฝ้าเพดาน นะฮะและเส้นลวดนี้ก็ยึดกับโครงเหล็กของของบ้านก็ทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
เออมันกระจายไปแล้วตรงจุดไหนที่มันเป็นที่จุดสำหรับต้านไฟได้น้อยมันก็จะลงตรงนั้นก็เผอิญไปลงที่คอคานคอดินของบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางเจ้าที่ทรัพยากรตอนนี้นี่นำเครื่องมือ มามาตรวจแล้วนะฮะก็เป็นไปตามนั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการแก้ไขและแก้ไขเรื่องของไฟฟ้าโดยไฟฟ้าเทิงเนี่ยได้ดำเนินการแก้ไขให้นะครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วค่ะก่อนหน้านี้เห็นการไฟฟ้าก็มาตรวจสอบบอกว่าไม่มีไฟฟ้ารั่วแล้วทำไมถึงพลาดไปได้อะคะ
แล้วก็ ครับคือคือคือเมื่อเมื่อวานเนี่ยมีเจ้าที่ไฟฟ้ามาสองชุดเลยนะครับ
ค่ะ
ชุดชุดแรกเนี่ยมาตรวจสอบไปตรวจเฉพาะตรงเสาด้านนอก นะฮะเสาด้านนอกเนี่ยก็ปิดไฟแล้วอะไรจนเอาคัทเอาท์ลงเนี่ยเอ่อไม่มีไฟมือมิเตอร์ไม่หมุนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยแจ้งว่าไม่มีแต่ที่พอกลับมาที่ที่อำเภอแล้วเนี่ยผมก็ยังติดใจอยู่ว่ามันมันไม่น่าจะเกี่ยวกับใต้ดิน
อืม
เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีทั้งบ่อขยะก็ไม่เคยมี
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไม่มีเรื่องของบ่อน้ำร้อนอะไรเพราะบ้านหลังนี้ปลูกของเดิมปลูกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะถามจากชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่ไม่มีนะครับก็เลยโทรประสานกับผู้จัดการไฟฟ้าว่าขอช่างอีกชุดหนึ่ง เข้าไปหน่อย
อืม
เข้าไปตรวจในบ้านเลยว่ามันเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะก็เข้าเข้าชุดหลังเนี่ยนะครับเข้าไปแล้วก็เจอว่าคือตรวจตรวจตัดไฟเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป
ค่ะ
ก็ไปเจอจุดที่ต่อเติมใหม่เนี่ย
อืม
ช่างเดิมเนี่ยเขาทำช่างที่ต่อเติมเรื่องไฟฟ้าใหม่เนี่ยต่อไฟไม่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ทำให้
ค่ะ
สายไฟบางเส้นเนี่ย ซึ่งพันพันผ้าเทปไว้ไม่ดีไปแตะกับเส้นลวดยึด
อ๋อ
ก็ทำให้ตรงเนี้ย ไฟรั่วได้
อืมอืมอืม
ก็เลยเมื่อวานนี้เลยตัดตอนเย็นเมื่อวานนี้หกโมงเย็นก็ตัดไฟบ้านนี้ทั้งหลังเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช้เพื่อจะดูที่ว่าตอนเช้าจะมีไหมเพราะเมื่อวานนี้ตอนวัดเนี่ย ห้าสิบแปดจุดสอง องศานะครับที่ที่ร้อนมากๆเนี่ยนะ
เท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบแปดจุดสอง นะฮะตอนตอนที่ร้อนนะฮะ
โอ้ ค่ะ
ก็ตอนเช้าไปดูเนี่ยก็ประมาณโมงเช้าที่ผมเข้าไป เหลืออยู่ประมาณสี่สิบสององศา ที่พื้นนะครับแต่มันก็ยังยังอุ่นๆยังร้อนอยู่
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ก็ก็เลยทางชาวบ้านก็ยังยังมีข้อสงสัยกังวลใจว่าเอ๊ะมันจะใช่ไฟฟ้าแน่ไหมหรือว่าจะเป็นจากพื้นใต้ดิน
อืม
ผมก็เลยประสานแจ้งทางเขตลำปางกรมทรัพยากรธรณีลำปางว่ายังไงขอส่งเจ้าที่เข้ามาดูหน่อย
อืม
ถ้ามันไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ยท่านจะได้ตรวจสอบให้ถูกว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าใช่ไฟฟ้าเนี่ยท่านก็ได้ชี้แจงว่าเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็ก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่าเกิดจากไฟฟ้าครับ
ค่ะ
และทางกรมทรัพยากรธรณีก็แจ้งกับพี่น้องประชาชนได้หายกังวลใจเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ เอ๊ะในส่วนที่ต่อเติมที่บอกว่าเป็นห้องน้ำหลังบ้านเนี่ย
ครับ
ต่อเติมมานานหรือยังคะ
เออสองเดือนครับ
สองเดือน แต่ว่าอย่างที่ทางคุณสว่างเจ้าของบ้านบอกมานะคะว่าอาการแปลกๆแบบนี้มันเพิ่งเกิดมาได้สี่วัน หมายความว่าก่อนหน้านี้
ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่าเส้นเส้นลวดยังไม่ไปแตะเหล็กอะคะ
ก่อนหน้านี้มันไม่มีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าบ้านบ้านที่ต่อเติมใหม่เนี่ยก็ประมาณสองเดือนเศษๆเนี่ยครับนะแต่ว่ามันเพิ่งเกิดประมาณนักสี่วันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
นะ
ค่ะ แต่ไม่ใช่กรณีเป็นไฟฟ้ารั่ว และถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านไม่ได้มีการตรวจสอบไปนอนหรือไปแล้วแล้วจะเกิดอันตรายกับตัวเจ้าของบ้านหรือเปล่าคะ
ไม่ อ๋ออ๋อทางไฟฟ้าก็บอกแล้วในกรณีเนี้ยจะกระแสไฟจะไม่จะไม่ดูดนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ตอนที่ผมเข้าไปผมก็ถอดรองเท้าเข้าไปไปเหยียบพื้นเพื่อดูว่ามันร้อนจริงไหมเขาบอกว่ากระแสเนี่ยจะไม่ดูดแน่นอนเพราะว่ากระแสมันลงไปที่เสาเนี่ยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เสามันมีปูน ความร้อนจากเส้นลวดเส้นเหล็กในเสาเนี่ยมันคลายความร้อนผ่านปูนขึ้นมา
อืม
ถึงชั้นถึงชั้นกระเบื้องข้างบน
ค่ะ
นะแต่ว่าไฟเอาน้ำลูบอะไรเราจับที่น้ำอะไรก็ไม่มี
ค่ะ
นะจะไม่ไม่มีการดูด
อ๋อ
ครับ
โอกาสเกิดแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยบ่อยไหมคะ ถ้าถามทางการไฟฟ้าดู
เออ การไฟฟ้าบอกว่าถ้าช่างที่ทำบ้านหรือทำต่อไฟไม่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเกิดแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นช่างที่อยู่ชาวตามหมู่บ้านอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นถ้าจะให้ได้มาตรฐานจริงๆหรือป้องกันก็คือว่าการต่อสายไฟฟ้าภายใต้เพดานทุกครั้งเนี่ยควรที่จะร้อย สายด้วยท่อแอสลอน
อ๋อ
นะฮะแล้วก็จุดเชื่อมจุดต่อไฟหรือจุดแยกไฟต่างเนี่ยควรที่จะอยู่ในกล่อง
ค่ะ
มาตรฐานของไฟฟ้าเป็นกล่องแยก
อืม
อันนี้จะเป็นการช่วยได้หมดเลยนะฮะไม่ไม่มีการสัมผัสอะไรเลย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าล่าสุดนี้คือแก้ไขทุกอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
แก้ไขแล้วครับ
ค่ะเอาละค่ะยังไงขอบคุณมากเลยค่ะท่านนายอำเภอคะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุทธิรักษ์รักเจริญนะคะนายอำเภอเทิงที่จังหวัดเชียงรายค่ะและวันนี้นะคะผู้รับเหมาก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนครนายกก็มีการนำคนงานพร้อมเครื่องจักรเนี่ยลงมือไปรื้อถอนสะพานข้ามแม่น้ำนครนายกที่มีอายุกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ได้เกิดกรณีพิพาทมีกลุ่มประชาชนเข้าคัดค้านการรื้อถอนสะพานแต่ก็ไม่เป็นผลซึ่งการดำเนินการก็เริ่มแล้ววันนี้เป็นวันแรกค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากได้รับคำสั่งดำเนินงานมาจากผู้ว่าจ้างจากทางจังหวัดนครนายกให้เข้าดำเนินการได้ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็มีการติดประกาศปิดการสัญจรสะพานแห่งนี้แต่ปรากฏว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากมีทางรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนครนายกและประธานหอการค้าจังหวัดนครนายกได้ออกมาเรียกร้องให้ทางจังหวัดเนี่ยติดป้ายประกาศบอกเส้นทางจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับทราบเส้นทางเลี่ยงด้วย และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะเพราะว่ามีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมากไม่ทราบว่ามีการดำเนินการปิดสะพานข้ามแม่น้ำนครนายกแห่งนี้ก็เลยเกิดความวุ่นวายทางการจราจรส่งผลทำให้การจราจรติดขัดในเขตเทศบาลเมืองนครนายกพอสมควรทางประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบก็เลยวอนขอให้ทางเทศบาลเมืองนครนายกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาอำนวยความสะดวกเรื่องเส้นทางการจราจรแก่ประชาชนที่ต้องสัญจรผ่านสะพานดังกล่าวโดยด่วนเลยค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของภัยแล้งกันค่ะ เรื่องของปัญหาภัยแล้งตอนนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศเลยนะคะอย่างตอนนี้ค่ะก็มีทางสภาเกษตรกรก็เตรียมยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยชาวนาแล้วนะคะหลังประสบปัญหาไม่มีน้ำในการทำการเกษตรเป็นชาวนาในพื้นที่ตำบลโพม่วงพันธ์อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองเขาต้องเร่งระดมเครื่องสูบน้ำกว่า ยี่สิบ เครื่องจากคลองชลประทานสายหลักเข้าพื้นที่นาเพื่อนำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวหลังจากชลประทานจัดรอบหมุนเวียนการส่งน้ำมาให้ในบริเวณดังกล่าวแต่ว่าส่งปัญหาให้กับชาวนาที่อยู่ท้ายน้ำไม่สามารถสูบน้ำได้เพราะว่าน้ำไปไม่ถึงค่ะก็เลยต้องหาแหล่งน้ำธรรมชาติมาช่วยเหลือตนเองกันขณะที่นาข้าวหลายพื้นที่ตอนนี้ก็กำลังประสบกับปัญหาต้นข้าวกำลังจะยืนต้นตายเนื่องจากไม่มีน้ำไปหล่อเลี้ยง ทางคุณทรงพลภูลสวัสดิ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติจังหวัดอ่างทองออกมาเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมสมาชิกสภาเกษตรแห่งชาติจังหวัดอ่างทองมีมติร่วมกันในการยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือให้กับชาวนาสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องการชดเชยความเสียหายให้กับชาวนาในการปลูกข้าวเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดในการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลและชลประทานไม่ใช่ความผิดของชาวนาอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือต้องการให้ทางธกส.มีการพักชำระหนี้ให้แก่ชาวนาไปสักสามปีหรือว่ายกหนี้ให้ชาวนาเลยซึ่งถ้าสามารถทำได้แบบนี้ก็จะถือว่าเป็นการช่วยเหลือชาวนาให้มีชีวิตรอดได้ต่อไปค่ะ และหลังจากมีการเข้าไปยุติศึกชาวนาเปิดศึกแย่งกันสูบน้ำนะคะทางคุณประภัตรโพธสุทนก็ได้พาสื่อมวลชนแล้วก็ชาวนาไปดูประตูน้ำพลเทพที่ชัยนาทกันนะคะโดยก่อนหน้านี้ชาวนาเขาอ้างนะคะเรื่องของการปล่อยน้ำทางชลประทานบอกว่าชลประทานเนี่ยโกหกไม่ยอมสูบน้ำตามข้อตกลงคือสูบน้ำที่ปากคลองพลเทพที่ตำบลวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทจำนวนสี่เครื่อง ทางคุณประภัตรพอพาแกนนำชาวนาแล้วก็คณะสื่อมวลชนไปดูที่ประตูน้ำดังกล่าวก็พบว่าชลประทานเนี่ยสูบแค่สามเครื่องจริงๆตามที่ชาวนาบอกมาอันนี้ก็เลยมองว่าอาจเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้น้ำเนี่ยไปไม่ถึงปลายน้ำ ก็ไปสอบถามทางนายช่างชลประทานนะคะนายช่างก็แจ้งว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ยเสียไปหนึ่งเครื่องก็เลยทำให้ไม่สามารถสูบน้ำได้ทุกเครื่องแต่จะเริ่มซ่อมในวันจันทร์นี้ก็คือน่าจะเป็นวันนี้ก็คาดว่าจะเสร็จในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนชาวนาเองนะคะตอนนี้เขาก็ยังต้องพากันมานั่งเฝ้าเครื่องสูบน้ำอยู่ที่บริเวณปากคลองแปดตำบลกระเสียวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะเกรงว่าจะถูกเพื่อนชาวนาเนี่ยดับเครื่อง ในวันนี้นะคะต้องเป็นคิวของชาวนาคลองเก้าถึงสิบสามในอำเภอสามชุกอำเภอดอนเจดีแล้วก็อำเภอเมืองเพราะว่าเขามีการวนคิวในการปล่อยน้ำกัน มีชาวนาที่ตำบลตลิ่งชันท่านหนึ่งเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเดิมเนี่ยการบริหารจัดการน้ำของชลประทานเนี่ยไม่ได้ทำแบบนี้มาก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะปล่อยให้ท้ายคลองสูบน้ำก่อนก็จะทำให้ชาวนาได้น้ำกันอย่างทั่วถึงถ้าหากว่าทำแบบเดิมแต่มาปีนี้ค่ะกลับให้ทางต้นคลองสูบน้ำก่อนก็เลยทำให้ชาวนาที่อยู่ท้ายคลองเนี่ยไม่ได้น้ำทันต้นข้าวที่กำลังยืนต้นตายปัญหาทั้งหมดนะคะทางชาวนาเขาบอกว่าโทษเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบการระบายน้ำไม่โทษชาวบ้านเพราะชาวบ้านเนี่ยทำตามกติกาอยู่แล้วแต่ที่มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะทางเจ้าหน้าที่ชลประทานไม่ปล่อยน้ำออกมามากกว่าค่ะ ส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะตอนนี้ก็ยังคงมีการจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะอยู่ค่ะไปกันที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรีนะคะทางคุณมนเทียนทองนิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านไปนั่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะภายในเขตจังหวัดเพชรบุรี ก็สืบเนื่องมาจากทางคสช.เนี่ยมีนโยบายให้ทุกจังหวัดจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัยขจัดปัญหาการจอดรถกีดขวางและแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลด้วยโดยมีการกำหนดพื้นที่จอดรถการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ติดตามประเมินผลด้วยหลังจัดระเบียบไปการประชุมในครั้งนี้ที่ประชุมเขามีมติให้จัดระเบียบรถตู้ในตัวเมืองเพชรบุรีที่ไม่มีสถานีขนส่งก็ทำให้ผู้ประกอบการรถตู้เนี่ยเปิดจุดให้บริการหรือว่าคิวของตัวเองตามอาคารพาณิชย์ในตัวเมืองเพชรบุรีหลายแห่งและปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องที่จอดรถกีดขวางการจราจรบ้างก็เลยมีตัวแทนจากสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรีรายหนึ่งท่านได้ลุกขึ้นแจ้งในที่ประชุมนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเอกชนรายหนึ่งเสนอพื้นที่พร้อมปลูกสร้างอาคารให้เป็นสถานีจอดรถตู้โดยสารโดยไม่คิดมูลค่าด้วยอยู่ที่บริเวณเขาวังเมืองใหม่หมู่ที่ห้าตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ปรากฏว่าที่ประชุมได้ฟังอย่างนั้นนะคะก็เลยมอบหมายให้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรีไปดำเนินการเจรจากับผู้ประกอบการรถตู้ในเรื่องดังกล่าวต่อไปค่ะ ส่วนที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนั้นนะคะก็มีชาวบ้านเขาไปรวมตัวกันปิดสนามกีฬาเทศบาลบางบัวทองค่ะเข้าไปคัดค้านไม่ยอมให้ทางเทศบาลบางบัวทองเนี่ยนำรถขนดินเข้าไปถมดินที่สนามบอลซึ่งทางเทศบาลบางบัวทองได้ให้รถถมดินเนี่ยเข้าไปถมสนามบอลเพื่อจะเอาสนามบอลมาสร้างเป็นศูนย์เยาวชนแต่ชาวบ้านเขาบอกเลยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้สร้างเป็นศูนย์เยาวชนนะคะชาวบ้านเขาต้องการให้เป็นแบบเดิมคือเป็นสนามบอลเหมือนเดิมจะดีกว่าเพราะว่าต้องการให้มีที่ออกกำลังกายแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวอยู่บ้าง ชาวบ้านเขาเล่าด้วยนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีชาวบ้านเข้าไปเตะบอลที่สนามดังกล่าวอยู่ตลอด ครั้งนี้เขาก็เลยรวมตัวกันค่ะในการคัดค้านกับทางเทศบาลบางบัวทองที่จะเปลี่ยนเป็นศูนย์เยาวชนค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะไปดูสมาชิกใหม่ของไนท์ซาฟารีที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นลูกค่างห้าสีตอนนี้ยังไม่ทราบเพศนะคะเกิดจากพ่อกินเจวัยห้าปีแล้วก็แม่งามวัยหกปีเป็นค่างห้าสีที่ได้รับการแลกเปลี่ยนกับกวางผาระหว่างสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีแล้วก็องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าค่างห้าสีเนี่ยอยู่ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าอยู่ในบัญชีไซเตสประเทศไทยถือว่าค่างห้าสีเป็นสัตว์ที่หายากและใกล้สูญพันธุ์มีอยู่เฉพาะในสวนสัตว์ไม่กี่แห่งเท่านั้นเองและปัจจุบันนี้ที่ไนท์ซาฟารีนะคะก็มีค่างห้าสีอยู่ทั้งหมดสามตัวรวมกับสมาชิกใหม่ตัวนี้อีกหนึ่งตัวก็รวมเป็นทั้งสิ้นสี่ตัวด้วยกันโดยลูกค่างห้าสีตัวล่าสุดเนี่ยถือกำเนิด จากการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติด้วยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการกระตุ้นให้เกิดการผสมพันธุ์เพราะว่าค่างห้าสีผสมพันธุ์ยากนะคะเปิดให้เข้าชมแล้วค่ะบริเวณทางออกสวนแสดงสัตว์ที่สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีจังหวัดเชียงใหม่และหลังจากนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมให้ร่วมกันตั้งชื่อกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พักกันอีกช่วงหนึ่งนะคะช่วงหน้ามาติดตาม Insight ท้องถิ่นค่ะ ช่วงสุดท้าย Insight ท้องถิ่นนะคะวันนี้เราจะพาไปดูอาชีพการเลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสีที่เกาะลิบงตำบลกันอำเภอกันตังจังหวัดตรังกันนะคะไปดูกันค่ะว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยจะยุ่งยากสักขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อินไซต์ท้องถิ่นวันนี้จะพาคุณผู้ชมล่องน้ำทะเลไปกันที่เกาะลิบงจังหวัดตรังกันค่ะ ซึ่งในวันนี้ไม่เพียงแต่จะพาคุณผู้ชมมาดูความสวยงามของท้องทะเลเท่านั้นนะคะ แต่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแหล่งเลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสีที่ใหญ่ที่สุดกันค่ะ คราวนี้เรียกได้ว่าอินไซต์ท้องถิ่นขอเอาใจเหล่าบรรดานักชิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบรับประทานกุ้งกันหน่อยละค่ะ กุ้งมังกรเจ็ดสีตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าสามารถนำไปปรุงเป็นอาหารรสเด็ดได้หลากหลายเมนู แถมรสชาติก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะเมื่อใครได้รับประทานเข้าไปแล้วก็จะพบว่ารสชาติเนี่ยดี แล้วก็เนื้อแน่นหวานนุ่มลิ้นกันเลยแหละค่ะ แถมยังมีกลิ่นหอม โอ้โห พูดขนาดนี้ก็เริ่มน้ำลายสอกันแล้วแหละค่ะ อยากจะลิ้มลองรสชาติเสียจริงๆแต่กว่าจะได้กุ้งมังกรเจ็ดสีตัวใหญ่แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าชาวประมงพื้นบ้านเกาะลิบง เขาจะต้องออกไปหากุ้งมังกรในทะเลมาเลี้ยงในกระชัง หลังจากนั้นก็รอจนกว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีจะมีขนาดใหญ่ตามที่ตลาดต้องการจึงจับมาขายได้ค่ะ โอ้โห กว่าที่ชาวประมงเขาจะมีกุ้งมังกรเจ็ดสีมาให้เราได้ลิ้มลองรสชาตินั้น ก็ต้องใช้เวลากันมากพอสมควรเลยแหละค่ะ แต่เมื่อเราได้เห็นราคาของกุ้งมังกรเจ็ดสีแล้วคุณผู้ชมจะต้องร้องโอ้โหกันแน่ๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าเจ้ากุ้งมังกรเจ็ดสีตัวใหญ่ๆแบบนี้ ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองพัน บาท หรือตกอยู่ที่ตัวละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสามารถสร้างรายได้ได้หลายแสนบาทต่อปีเลยนะคะเนี่ย และถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะลิ้มลองรสชาติของเจ้ากุ้งมังกรเจ็ดสี ก็อย่าลืมไปหาชิมกันได้นะคะ ที่ท้องทะเลตรังบ้านเราค่ะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปไกลจนถึงต่างประเทศแล้วเลยค่ะ